ไม่ต้องหนี ให้ไกลจากเธอคนนี้ที่มีค่ามากมาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟ้านะคะ ดาวนะคะ เรามาถ่าย เอ็ม วี กันค่ะ ของ Grab นะคะ Grab Be You Be Unique ครับผม
มองกระจกเงาฉันยิ่งเศร้าในชะตา มองในตาฉันจงรู้เอาไว้ว่า เธอดีที่สุดแล้วในสายตา ฉันต้องทำอย่างไร ไม่รู้ว่าฉันต้องเดินไปทางไหน ยิ่งทำดีเท่าไรยิ่งไม่ดีพอสักที
หนูเพิ่งเสร็จงานแต่ว่าพี่ดาวเพิ่งตื่น
ตลกดอย
อ่ะน้องเกียว มาให้กำลังใจค่ะ เป็นกำลังใจสำคัญ
ไม่ต้องหนี ให้ไกลจากเธอคนนี้ที่มีค่ามากมาย แค่เป็นตัวเองอย่าได้กลัวอะไรเราจะถึงยังจุดหมายดังใจฝัน
เป็นคนนี้ทุกวัน ให้เธอนั้น ก้าวไป ไปแล้วนะคะ
น่ารักอ่ะ อยากเป็นราพันเซลค่ะเพราะว่าเวลาที่เราแบบร้องเพลงแล้วผมเราสามารถที่จะมีมนต์วิเศษแก๊งพลังใบเหรอคะ
อ๋อร้องเพลง
อยากให้น้ำเพชรเป็นซินโดเรลล่าค่ะ
อุ้ย
ใบเตยเป็นจัสมิน มาริอาเป็นเบลล่าค่ะ ไฮดี้เป็นสโนไวท์แล้วก็อยากให้ชาลอตเป็นแอเรียล
ถ้าเป็นดาวเราก็ต้องเป็นจัสมินค่ะ เพราะว่าเป็นคนสู้ แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีมุมแบบอ่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอินด้วยแล้วก็ตัวเองเป็นคนพากย์ด้วยก็เลยรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เรารู้จักมากที่สุด
Be you and grab everything.
อยากให้ทุกคนรอติดตามดูนะคะ แล้วก็ได้มาร่วมงานกับพี่ดาวด้วยแบบปังมาก รอติดตามค่ะ
จริงๆปลื้มน้องอยู่แล้วค่ะแบบแต่ว่าไม่ได้บอก เราติดตามเราสองคนด้วยนะคะกับ Grab Be You Be Unique ค่ะ
ไปเลย